สวัสดีครับและนี่คือบจจิเดอะมีม <laughs> หยอกนะครับบจจิ the rock นะครับแต่ว่าหน้าน้องแกมีมเกือบทั้งเรื่องเลยนะครับ เรื่องได้เปิดหัวมาที่บจจินะครับเด็กสาวผู้ที่เข้าสังคมยากนะครับเพราะว่าสนทนาไม่เก่งจึงไม่มีเพื่อนเลยแต่อนุบาลนะครับก็มีเพียงแค่คุณครูประจำชั้นเท่านั้นที่เข้ามาคุยมาเล่นกับบจจิซึ่งก็เป็นแบบนั้นจนจบนะครับจนขึ้นมัธยมมาเลยตอนบจจิม.ต้นนะครับระหว่างที่เขากำลังคิดว่าจะเพิ่มเพื่อนยังไงดีพ่อของบจจิเนี่ยได้เปิดทีวีดูซึ่งกำลังสัมภาษณ์วงดนตรีของวงหนึ่งอยู่นะครับมือกีตาร์ของวงเนี่ยได้เล่าว่าตอนเด็กเนี่ยผมนี่เข้ากับคนไม่เก่งเลยนะแต่พอผมได้มาเล่นดนตรีแล้วก็แม้แต่เนิร์ดอย่างผมเนี่ยก็มีคนรู้จักได้เหมือนกันนั่นจึงจุดประกายให้บจจินะครับอยากเล่นกีตาร์ได้ขอยืมกีตาร์ของพ่อเพื่อหัดเล่นเพื่อหวังว่าจะสามารถหาเพื่อนได้แต่ว่าตั้งแต่วันนั้นที่หัดเล่นกีตาร์บจจิก็ไม่ได้หาเพื่อนมาเลยตลอด3ปีจนขึ้นม.ปลาย โดยเรื่องเนี่ยมันเกิดมาจากการที่บจจิหัดเล่นกีตาร์ตั้งแต่วันนั้น6ชั่วโมงต่อวันจนผ่านมาเป็นเวลา3ปีรู้ตัวอีกทีก็จบม.ต้นซะแล้ววงก็ยังไม่มีเพื่อนก็ยังไม่มีเลยนะครับแต่บจจิเองเนี่ยก็ได้อัดคลิป cover กีตาร์ลง YouTube ซึ่งก็มีผู้ติดตามอยู่มากประมาณหนึ่งนะครับประมาณ 30,000 คนใช้ชื่อช่องว่ากีตาร์ฮีโร่นะครับซึ่งพ่อของบจจิเป็นคนตั้งให้ซึ่งก็มีคนมาเม้นว่าเคยหัด cover ตามช่องของบจจิจนเอาไปเล่นในงานโรงเรียนเท่มากเลยล่ะขอบคุณนะซึ่งบจจิเองในช่วงม.ต้นนะครับก็พยายามหาเพื่อนเหมือนกันผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีทั้งเอาซีดีไปวางที่โต๊ะรอให้คนเข้ามาชวนคุยทั้งแปะสติ๊กเกอร์ของวงดนตรีไปกับกระเป๋าผ้าทั้ง request เพลง metal rock ในโรงเรียน อันนี้โหดร้ายนิดนึง <laughs> คนมันฟังยากเลยครับเพลง metal rock คิดแล้วก็โขกหัวเลยกูทำอะไรลงไปบ้างวะนะช่วงม.ต้น และในช่วงม.ปลายนี้นะครับบจจิก็ได้คิดวิธีเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือการเอากีตาร์ไปโรงเรียนนั่นเองนะครับ แต่ผลสรุปหลังจากการเอากีตาร์ไปโรงเรียนก็คือ นั่งจนแห้งตกเย็นหมดคาบเรียนก็ไม่มีคนเข้ามาทักอะไรเลยเกี่ยวกับกีตาร์ข้างหลังนะครับแต่ก็มีน้องหัวแดงคนนึงเนี่ยสังเกตเห็นกีตาร์ข้างหลังที่บจจิเอามาโรงเรียนด้วยนะครับซึ่งน้องหัวแดงคนนี้มีชื่อว่าคิตะนะครับ หลังเลิกเรียนนะครับบจจิก็มานั่งอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งซึ่งก็เจอคนวัยทำงานคนหนึ่งซึ่งจะดูเหมือนโดดเดี่ยวเหมือนกันที่ไหนได้แค่มานั่งรอครอบครัวนี่หว่าขอโทษที่หนูคิดเข้าข้างตัวเองค่ะบจจิก็ได้ลุกแล้วกันจะกลับบ้านนะครับแต่ก็มีคนวิ่งเข้ามาหาแล้วก็ทักว่าเธอเล่นกีตาร์เป็นไหม ซึ่งเธอคนนี้นะครับมีชื่อว่านิจิกะนะครับซึ่งบจจิที่ไม่ได้พูดกับคนอื่นมานานก็ พูดไม่ออก คือไม่รู้จะพูดอะไรนะครับนิจิกะก็ได้ขอให้มาช่วยเล่น backup ของวงตัวเองให้หน่อยนะครับเพราะว่ามือกีตาร์ที่เพิ่งมาเนี่ยลาออกไปแล้วเล่นง่ายๆแค่ครั้งเดียวบจจิยังไม่ได้ตอบอะไรเลยนะครับก็ถูกลากไปที่ live house แล้วนะครับซึ่ง live house เนี่ยมีชื่อว่า Starry และก็เป็นของพี่นิจิกะนั่นแหละนะครับพอมาถึงก็ได้รู้จักมือเบสของวงที่มีชื่อว่า Real นะครับซึ่งบจจิเองก็ตื่นเต้นพอตัวเลยนะครับบจจิก็คิดในใจว่า จะต้องแสดงฝีมือขั้นเทพออกมาให้ได้ซึ่งพอลองซ้อมรอบหนึ่งเนี่ยก็ปรากฏว่า บจิเล่นได้ห่วยแตกมากนะครับซึ่งไม่ใช่ว่าบจิเล่นไม่ดีนะครับแต่แปลว่าบจิเนี่ยเล่นไม่เข้ากับคนอื่นเพราะดนตรีที่เป็นวงเนี่ยจะต้องใช้ความเข้ากันของเสียงดนตรีนะครับก็คือคนในวงเนี่ยจะต้องเข้ากันนะครับแต่บจินั้นไม่เคยมีเพื่อนเลยแล้วก็ไม่กล้าสบตาคนด้วยก็เลยเล่นแบบกูเล่นคนเดียวอ่ะไม่สนตีสนเตียนเลยพอทำช่องกีตาร์ฮีโร่ขึ้นมาก็กลายเป็นว่าบจิเนี่ยเข้าขั้นมหาเทพกีตาร์เลยนะครับเพราะว่าเล่นอยู่คนเดียวแต่พอมาเล่นวงก็เลยเข้าขั้นห่วยแตกเพราะว่า พี่แกเล่นเข้ากับคนอื่นไม่ได้นะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ช่วยปลอบใจบจิที่มุดหนีเข้าไปในกล่องแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะก็มีแต่เพื่อนๆกันนี่แหละที่มาดูนิจิกะก็ได้ขอโทษนะครับที่เหมือนไปดึงฝืนบจิมาเล่นแต่บจิก็ตอบอย่างจริงใจว่าเปล่านะคะฉันเนี่ยดีใจมากเลยที่มาชวนเพราะว่าอยากมีวงดนตรีมาโดยตลอดแต่ก็ไม่เคยเลยได้แต่เล่น cover ลง YouTube โซเชียลอะไรเรียวก็บอกว่า เล่น cover แนวไหนเหรอบจิก็ตอบว่าไม่กี่ปีมานี้เนี่ยเล่น cover วงดังหน่อยค่ะนิจิกะก็บอกว่าสุดยอดเลยนะแต่บจิก็บอกว่า ไม่สุดยอดละค่ะสุดท้ายก็เป็นแบบนี้ฉันคงเข้าวงกับใครไม่ได้ นิจิกะก็พูดว่า ถ้าวงดังๆเนี่ยก็คล้ายๆช่องของคุณกีตาร์ฮีโร่เหมือนกันนะเล่นได้สุดยอดเลยล่ะฉันน่ะกดติดตามเอาไว้แล้วซึ่งเรียวเองก็รู้จักนะครับแต่ตัวจริงก็อยู่ตรงนี้ยังไงล่ะนิจิกะคุงนิจิกะก็บอกว่าคนที่เล่นเก่งๆน่ะเขาต้องฝึกซ้อมเยอะมากแน่ๆตอนที่พวกเราไม่เห็นเป็นคนที่สุดยอดไปเลยนะลองไปดูคลิปเขาก็ได้จะได้เข้าใจเองแหละซึ่งพอได้ฟังนิจิกะที่พูดชมตัวเองที่เป็นกีตาร์ฮีโร่บจิก็ฮึดขึ้นมาอีกครั้งนะครับถึงจะไม่รู้หรอกว่าบจินี่แหละกีตาร์ฮีโร่แต่ก็ยังไม่กล้าสบตาผู้ชมอยู่ดีเรียวก็เลยเอากล่องใหญ่ให้อยู่นะครับก่อนที่บจิจะถามชื่อวงซึ่งชื่อวงแบรนด์ซึ่งแปลว่าสายรัดนะครับพวก wristband อะไรเงี้ยและการแสดงครั้งแรกของโบจิก็เกิดขึ้นโดยที่เล่นอยู่ในกล่องนะครับก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้านวันต่อมาโบจิก็ได้มาที่สตารี่อีกครั้งเพราะว่านิจิกะบอกให้มาลองดูเผื่อจะได้คุยเรื่องตั้งวงในอนาคตนะครับและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่โบจิเนี่ยมีไลน์อื่นนอกจากไลน์ที่บ้านเด้งเข้าโทรศัพท์นะครับโบจิก็ไม่กล้าเข้าไปในสตารี่คนเดียวจนกระทั่งนิจิกะกับเรียวมาก็เลยเข้าไปพร้อมกันนะครับ พอจะเริ่มคุยกันก็ไม่รู้ว่าจะคุยกันในเรื่องอะไรดีนะครับเพราะว่ายังรู้จักโบจิได้ไม่นานนะครับก็เลยทอยเต๋าเสี่ยงทายเรื่องที่จะคุยดูแล้วก็ได้มาเป็นเรื่องที่โรงเรียนนะครับโบจิก็ได้ถามว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่โรงเรียนเดียวกันใช่ไหมซึ่งนิจิกะกับเรียวก็บอกว่าใช่นะครับเพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ใกล้กันส่วนโบจิบอกว่าบ้านตัวเองอยู่ต่างจังหวัดนะ นิจิกะก็บอกว่าอ้าวทำไมมาเรียนไกลยังต้องเดินทางตั้ง2 ชั่วโมงโบจิก็ตอบว่า อยากลืมอดีตที่เลวร้ายนะคะก็เลยต้องหนีมาเรียนที่นี่ ซึ่งก็คือเรื่องการหาเพื่อนตอนม.ต้นนั่นเองนะครับที่เป็นอดีตอันเลวร้าย คุยกันไปสักพักเรื่อยเปื่อยนะครับก็เข้าเรื่องเกี่ยวกับดนตรีซึ่งนิจิกะบอกว่าอยากได้คนร้องด้วยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เล่นกีตาร์คนก่อนที่หนีไปต้องเป็นคนร้องนะครับนิจิกะพูดต่อว่าหากหาคนร้องได้ค่อยเริ่มแต่งเพลงแล้วกันนะเรียวเนี่ยสามารถแต่งเพลงได้หรือจะให้บจิแต่งก็ได้ซึ่งการเล่นดนตรีในร้านเนี่ยก็จะมีค่าตั๋วนะครับหากสามารถขายตั๋วได้ทางเฮาส์เนี่ยก็จะได้กำไรแล้วก็จะแบ่งให้นักดนตรีได้หากขายตั๋วไม่ได้เนี่ยก็จะเข้าเนื้อ ซึ่งบจินะครับก็ถูกชวนให้มาทำงานพิเศษที่นี่เพื่อหาเงินนะครับบจิก็ได้ตกลงไปเพราะว่าไม่กล้าปฏิเสธนะครับวันเริ่มงานได้มาถึงบจิได้พยายามทำตัวให้ป่วยนะครับแต่ว่าร่างกายดันแข็งแรงในตอนนี้ก็เลยไม่ป่วยก็เลยมาถึงสตารี่จนได้ซึ่งก็ได้เจอกับผู้จัดการก่อนเลยนะครับบจินี่แข็งทื่อเลยนะครับไม่นานพวกนิจิกะก็มาแล้วก็บอกว่านี่คือพี่ฉันเองล่ะจากนั้นนะครับบจิก็ถูกนิจิกะพามาลองเสิร์ฟน้ำดูนะครับพอลูกค้ามาจริงๆก็ดันเสิร์ฟจากใต้โต๊ะแทนอย่างโลกเลยนะครับมาแต่มือรู้ตัวอีกทีวงดนตรีเนี่ยก็เริ่มเล่นแล้ววงที่มาในวันนี้เนี่ยก็ดังพอตัวนะครับโบจิที่เห็นผู้คนฟังดนตรีกันอย่างพร้อมเพรียงก็อยากทำได้แบบนั้นบ้างนะครับตอนนี้ก็เลยกล้าเสิร์ฟน้ำต่อหน้าลูกค้าแล้วนิจิกะก็ได้ให้กำลังใจว่าก้าวขึ้นไปอีกขั้นแล้วสินะโบจิในความคิดตัวเองนี่ เพิ่งขั้นแรกเลยเนี่ย ก่อนที่จะถึงบ้านนะครับก็แลกย้ายกันกลับบ้านนะโบจิเนี่ยก็เพิ่งป่วยตอนนี้นะครับอยากป่วยตอนเช้าแต่มาป่วยตอนเย็นซะงั้นฝั่งนิจิกะเองเนี่ยก็ดีใจนะครับที่ได้ทำวงและได้รู้จักกับผู้คนมากขึ้นก่อนจะพูดว่าตอนนี้ก็เหลือแค่หานักร้องให้ได้สินะ จบตอนที่2นะครับ